สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีมังกรมารีวิวนะครับนี่คือตัวนี้เลยนะครับโหตัวเบอเริ่มเลยนะครับจะมาวิ่งเล่นกับเหล่าเพื่อนๆนี่ วัว ควาย pony แล้วก็ elephant นะครับ นี่อันนี้เรายังไม่เคยเห็นกันนะครับนี่เป็นมังกรตัวใหญ่นะครับ ใส่ถ่าน3ก้อน ดูหน้าตาของมังกร มีปีกด้วยนะครับปีกตะพือได้ด้วยนะเห็นไหม ปีกมันจะเป็นผ้านะดูสิครับ เรามาเปิดสวิตช์กันเลยดีกว่าเป็นยังไง โอ้ตะพือปีกด้วยดูสิเห็นไหม โอ้ยมีไฟที่หัวด้วย ปึ๊บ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  เราต้องเอามาสู้กับ เจ้าทีอ๋อมีหยุดด้วยเหรอมีหยุดเดินอ๋อมีหยุดเดินตะพือปีกด้วย ดูสิ ฮะ ไหนมันจะสู้กับเจ้าทีเร็กซ์ได้ไหมนี่ มาลองมาสู้กันสิ เอาแล้วจะปะทะกันแล้ว เอ้ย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 กัดหัวแล้วครับแต่เราต้องมีตัวป่วนนะครับนี่ช้างมาป่วนแล้ว ม้าโพนี่ด้วย เอาอย่าเพิ่งแยกก่อนแยกก่อน ควายวิ่งมา แล้วก็มีวัว โหวิ่งกันเป็นแก๊งเลยดู สิ อุ้ย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน